สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนนะคะ สวนผักกาดนะคะ ผสมกับสวนไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มาชมกันนะคะ นี่ผักกาดนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ เพราะว่าปลูกเองทำเองนะคะ มาชมกันค่ะ จะมีไม้ประดับไม้ดอกด้วยนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม้ประดับนะคะ จะเป็นผสมกันนะคะ สวนผสมนะคะ จะปลูกอะไรก็ได้นะคะในบ้านนะคะ สวยค่ะ สวยมากๆนะคะ ต้นไม้นี่ทำให้โลกเราสวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ใบไม้ดอก สวยจริงๆค่ะ
เดิกมาเตียงฟ้า ขอเลิกลานี้หมอกเมยท่านี้ตกลงหยอดโกย โอ้เดือนแจ้ง อีกูท้องไอ้แม่ โอ้ได้จะใครโดนโกงได้อีกูตัวนี้นะ โอ้ไปห้องงานลำเดือดตุ่มหนาวลูกเลย
โอ้มันก็จะแปลงเสียงนกเสียงหนูไปยากอะ
ต กลงยอดโกย เดือนยี่สี่สามผ้าลามหนาวด้วยให้แปลงขิงตัวเบียดยัดให้ปลูกสลิดติดต้นสลักวันกอดเกี้ยวไปสางจะลอนว่าน้อง บ่มีไผ่ค้าง จะเน่าไปสร้างติดไปไม่หากลัวเครียดตัวลายจะหายขี้นากับกลัวงูไซ อยู่น้ำ
อ๋อนี่จอย
ถึงปากกองจะเข้าบ้านสาว
เออ
จอยไปแถมบท
ว่าแย่หมอ
สาวลับเจ้าเป็นสาวปันตายตัดไม้บงกายสารแมวขวบลองซื้อเอาผ้าขาวผ้าลายมาย่องหามเอาไปตุ่มป่าจ้าสาวงามบดายกะลี่เมนมันห้าก้อนหอมบอกไปวัดใดตึงดีเมนตายจ้างเตอะเมนตายจ้างงา สาวจริง สวยเหียดีๆแก่งใส่นอโซ่
ว้ายไอ้จันติ๊บเอาเด้อก้าอันนั้นก็โอนอส้มก็โอเอามาแกงสูนกันโอเสียงตึงปอยเด็ดดำลงเนี่ยก้า
ก็ยังเฮ็ดหอกไปกับแกงใส่นอส่งมาเป็นจู้มัน
บ่เอาบ่เอาบ่เอาเจ้าจะเนี่ยแหมยัง
แล้วบ้านตัวใหญ่
บ้านเจ้าเนี่ยแหมยังมินตายจังเตอะมินตายจัง
เสียงดีแต่ลิ้วเข้าไปป่ะ
ช่วยเหียดีๆเอาเฮือจากปีกี่แกมเล่า
แหละโอ้ยนี่ถ้าจะว่าอร่อยละ
ลำก่อนไอ้ลำก่อน
มึงซื้อกินก็ กินก็ กินนะ อะไรเจ็ดปากแค่กูให้กลัวไม่ได้กิน เนี่ยคนแต่ก่อนนี่เปิ้นว่ากับไปข้าวเป็นเครือ
เจ้า
บักกองก็ใจไปแอวหาสาวแม่เพราะว่าจะมีแฟนนี่รู้เนาะเจนแม่อุ้ยเขานี่มาเจอลองถามเตอะคนแต่ก่อนเปิ้นห้องตัวป้อตัวแม่
อ๋อ
เอออีล่าตามไฟฮันเนอร์อืมตัวป้อเพิ่งขึ้นมาฮัน
ฮะ
ไปมึงไปพ่อเปิ้นเหียอีโล
เจ้า
ปดเจ้าบ่าวจ้อยหากะ
เออเปิ้นว่าใดอ่ะ
โอ้เงินหลังนี้เนาะเดือนแจ้งมืดทึกอีกอะ
โอ้เดือนแช่อยู่ในมือถือไอ้
เป็นเดือนเป่งดับนะ
อ๋อเออเออเออ
เออบ่าวไปจ้อยหาสาวละเปิ้นจะฟังกันกับเนี่ยว่า
เจ้า
จะไปเป็นกู้หัวตัวเมียกันเนี่ยถ้ามันตอบกันได้นี่โอเคแสดงว่าผ่าน
เจ้า
เออบ่าวไปจ้อยละ
เจ้า
สาวเฮ้ยสาวยังมาหลับเจ้าบอกกลัวแก่เท่าไปกาปีมาสอดเสาะยอดสิเนหาไปไปมามาหาไหนบ่ได้ สาวลับเจ้ากินขี้มากอง บ่าวเตี้ยวต้อยกองกินจิ้นไก่ต้ม
โอ้บ่าวที่ไหนมาแอวหาเฮาเนี่ยแม่เพราะมันจ้อยฮะหนู
บ่าวขุนคงบ่าวขุนคงเอวสาวบ้านกาดนี่
โอ้เดี๋ยวเจ้าจะลองจ้อยตอบ
เข้าใจจ้อยตอบเนอะหมาครบน้องแล้วนี่
<laughs> อะขึ้นกับจ้อยก็กะ สาวลับเจ้า กินกินกับปอง บ่าวเท่าเตียวกองกินตองตีน ขี้
เอ๊ะ อย่ามาอวยฮะ สาวลับเจ้ากินขี้ติดหน้าตอง บ่าวเต้วต้อยกองกินจิ้นไก่ตะละละละเป็นแหละ
ใครหันหน้าหันตาเอารถเข้าตัวได้นะ
เอ๊ะเด็กขนาดก้อย
ก็เดี๋ยวขอตอบหม่อมกำมั้ง สาวลับเจ้า กินแคบหมูจืน บ่าวเต้วเมื่อคืนกินแก่น
นะ ฮะ
บะแปบคู่
สาวลับเจ้าพ่อแม่เปิ้นนาหางลูกสาวเปิ้นงามข้างไว้กินขี้
เอ๊ะอย่าไปว่าอันน่ะ
ตามหมดอะ
อุ้ย สาวลับเจ้ามันเติกหัวพา
เติร์แต่กับเตอร์
ย เป็นม้าตัวใดมาหอนหน้า บ้าน
ไม่ใช่หมาหรอก หมาตัวนี้บัดใจหมาน้อย เป็นหมาผู้ลายมาชอบหื่นปง
อ๋อ
มาชอบหื่นปง
อ๋อไอ้เดี๋ยวไอ้เจ้าไม่ได้เปิดประตูตะลูก
อ๋อขอโทษเลย
โอ้
พี่ปู่ย่ายังบอนุญาต
อืมบ่ได้เตื้อ
เธอ วันนี้จะไม่เอาเธอนะ
เอ้ยได้เลยเธอที่รักดาลิง
แอนแล
ไปใจอันจะใด
เออเออเออ
น้องไอ้
ทำมีไผ่อยู่บ้านพ้องครับ
อ๋อ
อันนี้บ้านน้องพันนีมันก็เป็นว่าสาวงามแห่งบ้านกาดนี่นะ
แม่นละเจ้า
ไอ้นี่เบาขุนคงหลวงเนอะ
เออเจ้าไอ
เอ้ อเนี่ยไอ้ขอเปิดประตูให้ไอ้สักหน่อยล้อไอ้อยากเข้าไปอู้ตุยใครหันหน้าใครหันตา
เดี๋ยว ขอรอเจ้ากำเดียวเนอะเจ้าจะไขประตูให้เนอะ
ครับ
กันเล็กแก๊ก กันเล็กแก๊ก
ประตูตะกอนมันเป็นแส่นะแม่เนาะ
กันเล็กแก๊ก
ล้อ
กันเล็กแก๊ก
เด้อ
กันเล็กแก๊กจุ่ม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 กันเล็ก
ล้อ เออน้อง
กันเล็กเจ้า
ไอ้อย่าเมื่อก่อนเนอะเดือนดับก็ไอ้อย่ามาใหม่
อ้าเดี๋ยวไอ้
ประตูหับป้อออกอย่างนั้นลำเหรอ
โอ้ ยป่อเจ้าขางลูกสาวป่อใส่แส่เนาะเอาหำแส่เดียวอันนะไอ้เหย
ครับ
กันเล็กแก๊ก
โอ้ ไอ้ขอเข้าไปในบ้านก่อนเนอะ